สาม
อ่าจูนี่ เอ็ม พีสาม
นี่ โพดบ่ดัง
มันบ่ดังแล้ว
เพลงไปแล้วเบิ่งอีพอโทรมาแล้วก็โทรแล้วเออเออเออแล้วก็มามาฮับเอาไป
โอ้
ไม่ไล่เห็นไหมก็ของเขา
ของเขา
อืม
โอ้ของของพ่อห้าง
ของของมาหางหันโอ้ไปลึกเอาประเทศไทยไปเอาประเทศไทยเฮาเห็นนะ
เห็นอยู่ไทย
อืมพันหน้าก็บอกพอหันอีพอมีเงินอีพอมีเงินไล่ก็บอกอีพอหันไปซื้อเอา
ไปซื้อเอา
<laughs> เออ
เงินเบาคำน้อยพี่น้องอ่ามาช่วยนี่เพิ่นก็อนามัยจุดอ่ายังควนอยู่อ่านี่พี่น้อง
ไม่ไฟอีก
เอ่ออนามัยเฮือนบริเวณอ้อมเฮือนเอ้บ่คำน้อยโอ้โอ้ดูมันเด้น้อย
เออมันเลย
โอ้ฮะ
บ่ลุก
ไฟบุลุกฝนตกใส่เด้เป็นบ่
ตกเจอจุดบ่ลุก
จุดบุลุกเที่ย
บ่อันนั้น
ทักทายสบายดีพี่น้องอ่าขึ้นมาเฮือนเบาคำน้อยอยู่ผู้เดียวเป็นโชดไปบ่
เออคนเดียวคนเดียวเนี่ย
อยู่คนเดียวบ่มีเมีย
เออ
เมียเด้
เอาเมียลุ่มคนแน่
เมียเป็นผู้ใด
เมียเมียอีลีหันแน่
เมียอีหลี
อืมเอาพวกอืมชาวลีหันแล้วก็เอาเอาพวกไม้ไล
สาวลีหัน เออเอาพวกไม่บ่เครียดบ่ว่าเขาน้อยบ่เครียดบ่
อืม อืม โอ้บ่แคท
บ่เครียด
อืม
เอออ่าเดี๋ยวบอกคำน้อยใจกว้างบ่เครียดบ่ว่าเฮ็ดดองก็บ่เครียดบ่
เออเฮ็ดดองก็บ่แคทอัน
เออ
บ้านลุ่มนี่มาเฮ็ดดองก็บ่แคท
บ่เครียด
เออ
เออ <laughs> ได้เต้นนำเข้าอยู่บ่เฮ็ดดอง
<laughs> เอออ่าก็ไปเต้นนำเขา
ม่วนบ่
อืมม่วน
ม่วน
อืม
อ่าโจ้
กินก็กินนำกันเฮ็ดดองก็เต้นนำเขาหัน
เออ
มามามากินอยากหลับก็ขึ้นมามันหลับ
มารับอยู่พี่
เออหลับอยู่พี่
เฮ็ดดองเราเมาแล้วขึ้นมารับพี่
มา เออเฮ็ดดองก็เมากินเหล้าหลายมามาหลับนี้
เออบ่ห่วงเนาะ
เออบ่ห่วง
บ่ห่วงบ่เครียดเนาะ
อืมอืมบ่แคท
บ่เครียดแน่เนาะ บ่าวคำน้อยเอ่อยอมที่จะเป็นโสดอยู่ผู้เดียว
เอออยู่คนเดียว
อ่าโตอยู่เฮือนหลังเดียวอยู่พี่อยู่เทิงพี่เลยนี่ๆบรรยากาศอากาศเย็นดีอ่าโตเอ่อเห็นเห็นไปซอกมักม่วงมาขาย
อืม
หมดแล้วบ่มักม่วง
เออเอออีนุ่นไปเอา
อีโนนไปเอา
อืมเขาอืมมื้อนี้เขาก็ไปตัดตาวตาวหั่นก็มามื้อแลงก็สิมา
มื้อนี้น่ะ โอ้อืมเอาอันนี้ฮะเอาบ่
เอา
เอา
อืม
เออแซ่บบ่นี่น่ะ
เอออันนี้ของแท้อันนี้
ของแท้แม่นบ่
อื้อ
อ่าเดี๋ยวจับมือได้อันแซ่บน่ะ
มันบ่หายเฮาขอยาสูบมันบ่มีเฮากลับมามานอนคือเก่าเฮาลุกลุกตื่นเนาะเบิ่งเอายาสูบไปปะหันยาสูบปะหันชอกบ่เห็นแต่ก็แม่นแหละอยู่หันโอ้
เออ เออ
ย
แล้วลงบอลไว้ลงบอล
น้ำน้องอือโอ้ลงบอน
เออเสีย
เออบ่เสียอืมไปลงบอนบอกอีพ่อบุญนำคืนมาเฮาเบิ่งโอ้อยู่หัน
บ่เสีย เออเห็นแล้วเนาะ
อืมเห็น
เออเจ้า
อีแม่ก็เห็นเห็นหมดแหละอยู่นี่ก็เห็นเห็นบ้านเนี่ย
เห็นแล้วเนาะ
อืมเห็นหมด
ไอ้สุกเห็นแล้ว
อ่าไปเที่ยวอยู่บ้านนาแวนหั่นแหละ
ได้บ่
ได้ไปเที่ยวบ้านนาแวนหั่นแล้วก็ออกไปพุ่นเลย <laughs> อันนี้บ่ได้เที่ยวเฮือ
เออ
มันบ่มีเงินจักกีบ
บ่มีเงิน
อืม
มีเงินไปเที่ยวพุ่นน่ะ
เออบ่มีเงินไปเที่ยว
บ้านนาแวน
บ้านนาแวนอ้ายนี่อ้ายนี่ไปอยู่เวียงจันทน์หงบางพู้น
เออ อืม
อืมบ่บ่เคยเห็นนี่
อืม
บ่เห็น
บ่เคยเห็น
อืมบ่เคยเห็นจัก
บ่เคยเห็นข้อยนี่บ่
เออ
บ่เคย
บ่เคยเห็น
เออ
อันนี้อ้ายอยู่ไส
อยู่อยู่เมืองเมอบ้านบ้านเกิดอยู่โพนสะอาด
เออมัน
โพนสะอาดนี่นะ
เออมันสะอาดอยู่นี่
แม่น
อืม
เราเราไปอยู่เมืองเมอ
อืม
บ่อนนั้นพุ่นนะเจ้าเคยไปบ่ใกล้บ้านงิมไป
เออมัน เฮาบ่เฮาบ่เห็นบ่รู้แหละ
ใกล้บ้านงิมไป
เอออันไปแล้วก็ไกลบ้านนางงิมก็ออกไปประเทศไทยเนาะ
บ่บ่ติดกับประเทศไทยแต่ว่าไปทางนี้พี่
เออบ่อนประเทศไทยอะมันแน่นั่นเฮากินเหล้าหันแน่
กินเหล้าอยู่ซี่ไส้ห้อง
อืม
แม่นบ่เขาเราอันตำรวจส่งตัวกลับคืนน่ะ
แม่น เออแม่แม่นแน่เฮากินเหล้า
แม่นบ่ เอออยู่พุ่นแหละ
เอออยู่พุ่นแล้วเฮากินเหล้าแด่แล้วก็อยู่พุ่นก็อยู่พุ่นบ่ได้มาแหละ
อืม เออ
นี่มาซอกเงินบ่มีเงิน แล้วบอกไอ้พ่อไปเอาเงินน่ะซื้อเอาสิบสามนั้น อันนั้นโปดบ่ดัง
เออสิบสามอันนั้นสิบสาม
อืม
โอ้พี่น้องบอกคำน้อยว่าอันนี้สิบสามนี่นะ
เออสิบสาม
เออที่เฮาละเอิ้น เอ็ม พี สาม
อืม
<laughs>
เอ็มเป็นสิบสาม
อันนี้สิบสามพี่น้องบอกคำน้อยว่าบอกเออสิบสามนี่
อืมสิบสาม
ฮ่าจูนี่ เอ็ม พีสาม
นี่นี่โปดบ่ดัง
มันบ่ดังแล้ว
อืมมันหมด
เออมันหมดคุณภาพเนาะ
อืมมันหมด
อ่า ให้พ่อซื้อให้เด้อ
อืมบอกพอบุญนำซอเฮา
เออ
ซื้อชะนี้ ยังคัก
สิจึงนี้จังคักจังม่วน
อืม อย่างง้วน
อืม
นะไปฮอดหันแล้วก็บอกไอ้พ่อบุญนำซื้อ อันนี้เนี่ยอยู่นี่เนี่ยปล่อยเป็ด เฮ็ดเป็ด
ใช้บ่ไหน
มันเฮ็ดอยู่เป็ดมันนี่เนี่ย
ที่เลี้ยงเป็ดอยู่นี้
เออ อันนี้เนี่ยปลูกผักกาด
อ่าโจ โอ้ สิปลูกผักกาดที่นี้
อืม ผักกาด
อืม อ่าบอกคำหน่อยเกี่ยมสิปลูกผักกาด
อืมปลูกผักกาดแต่แล้วก็ ปล่อยเป็ด
บ่อนนี้บอกคำหน่อยสิปลูกผักกาดบ่อนหันสิปลูก
อืม
เออสิเลี้ยงเป็ด
เลี้ยงเป็ดได้แล้วก็ไปขาย
โอ้ไปขาย
อืม
อืมเลี้ยงขายเอาเอาเงิน
เอาเงิน
ซื้อเหล้ากิน
เอาเงินแล้วก็ซื้อเอาซีดี <laughs> ซื้อซีดีได้แล้วก็ซื้อเอาโทรศัพท์ได้แล้วก็ เปิดซีดีก็ปะไว้บ้านเอาไปโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ไป
อืมเอาโทรศัพท์ไปแล้วก็ ฟังเพลงไปแล้วเบิ่งอีพอโทรมาแล้วก็โทร แล้วเออเออเออแล้วก็มามาฮับเอาไป
โอ้
เท่านั้นแหละดี อันให้กันนี่เอ้ย เขาใส่คุกน่ะ
เอาใส่คุก
เออ เขาใส่คุก
เจ้าเจ้าย่านบ่
เอ้ยบ่ย้านแหละ
บ่ย่านเจ้าบ่หายบ่
อืม บ่
บ่าวยังหายชุแล้วนี่น่ะ
บาอัน อีนูน เออ
บ่นูน
ว่าอันบักอันแซมบักแซมหัน ลงแล้ว
หายหายหายอยู่อยู่ หายอยู่เฮือนอันนั้นน่ะหายหาแม่น่ะ หายหาแม่มีน่ะ
บ่ อ๋อบ่หายเฮาบอกอี
ผู้ใดหาย
นี้เฮานี้เฮาบอกอืม
เจ้าบ่หาย นาน
<laughs>
<laughs>
เออเฮาบอกอีอีแม่ฮะเฮาลืมคนเดียวนะมันลง ลงกล้องเนาะ ไปฮอดหันเอ้าแม่อีพ่อบุญนำไปเจ้าเอาเอายาสูบเฮาเอาลูกมันบ่เอาไปซอกเบิ่งน่ะกลับมามาซอกเบิ่งเอ้อยู่หั่น <laughs> ก็ว่ามันนอนคือเก่า
เออแล้วไปขอโทษพ่อบ่
เออเขาขอโทษไอ้พ่อนี่ก็
เออ
บ่เว้าแล้ว
บ่เว้าเนาะ
อืม
ลืมแล้วก็แล้วเนาะ
เออลืมก็แล้ว
เออเฮ็ดดีเอาวันนี้น่ะ
อืมเฮ็ดดีเอา
อืม อ่าบ่าวคำน้อยผู้มีประวัติ อ้อ
อืม <laughs>
<laughs> กินแล้วล่ะลืมสติ
เออเหล้านี่กินเหล้าลืมสติ
สติลืมเฮา
อืม
อ่ากินหลายบ่ได้เด้
มันกินหลายนี่บ่ได้ กินน้อยเอา
อืมกินน้อยๆกินน้อยๆบ่เมากินกิน
กินน้อยแล้วก็กินน้อยๆส่ำนี้ส่ำนี้บ่เมาหลาย อันกินหลายหลายนี่เบื่อหมดคือจิมื้อชื่นเบื่อหมดบ่ได้ทับไปแหละหลับคือแตก่อนเราหลับอยู่เทิงพู้น ลุกตื่นมาเช้านี่ก็มานี่ มาหลับนี่โอ้คัก
คักมันบ่
<laughs> เออคัก
เออ
คักแล้วก็ ดี
อืมนอนหลับสบายพี่น่ะ
เอออยู่สบายอยู่ที่นี่ลมพัดแด่เย็นแด่
นึ่งข้าวกินผู้เดียวบ่อยู่พี่
เออเข้านี่น่ะ
กินกินผู้เดียว
อืมกินผู้เดียว
ใช่หมอฮดนึ่งข้าว
บ่มีอีพ่อบ่ได้ไปเอาเหือ
บ่ได้ไปเอาเทื่อ
อืมไปกินข้าวที่บนลุ่มหั่น
เออไปกินข้าวอยู่ลุ่มพุ่นก่อน
อืม แล้วอีพ่อต่อนำคืนแล้วก็ อันนั้นก็มีแกงมีอันนี้อันนั้นเฮ็ดคนเดียวเลย
มาเฮ็ดอยู่พี่ผู้เดียว
เออ
อ่าบ่าวคำน้อย ผู้ ผู้ผู้โสดอยู่คนเดียว
<laughs>
อ่าโทษสิบ่าวคำน้อยใจกว้างได้เนาะ อ่าโทษเมียเมียมาหันเมียเมียเก่าเอาผัวใหม่
เออเป็นเมียเก่า เมียเก่าก็เอาผัวมา เป็นเมียเมอก็เอาผัวมาหัน <laughs> ผัวไม่ไล่เห็นไหม
เออ
ก็ของเขา
ของเขา
อืม
โอ้ของของพ่อฮ้าง
ของของมาหางหัน
อ่า
เอาก็ยาเนี่ย อันมีเงินมีหยังก็ไปแต่งเอาหัน เฮาก็อยู่คนเดียวสบาย <laughs> อยากได้เป็นเมียแล้วก็
<laughs>
บอกบัน พ่ออายนี้พ่ออายติเลือกเฮา
เลือกให้
เออเลือกเบิ่งก็
เลือกใช้ดูนี่นะ
เนี่ยเออไปเลือกเอาประเทศไทยนี่ไปเอาประเทศไทยเฮาเห็นนะ
เห็นอยู่ไทย
อืม
โอ้อันคนนั้นชนเผ่าเดียวกันนี่บ่
เออจักเฮาก็บ่ฮู้ติ
เจ้ามักบ่
อืมมัก
เออผู้งาม
<laughs> เอองามเลยว่าน้องว่าจักได้อันนี้ นะเฮาบอกนำอายนี่ก็เออน้องเอาก็เอาเยอะนี่ก็เอาก็สิ เอาไว้ <laughs> <laughs> ไปเบิ่งประเทศไทยหันกันนี่มันบ่แม่น บ้านนั้นลุ่มหมดแน่
โอ้
บ้านนั้นลุ่มก็น้องก็ว่าเออสิว่าบ่มีเงิน ทาหน้าก่อนทาหน้าก็บอกอีพ่อหันอีพ่อมีเงินอีพ่อมีเงินหลายก็บอกอีพ่อหันไปซื้อเอา
ไปซื้อเอา
<laughs> เออ
<laughs> บ่าวคำน้อยสิไปเอาเมียอยู่ไทยพี่น้อง <laughs> อ่าเดี๋ยว
เอาประเทศไทยปู้นอีพ่อก็อุ่น อายนี่ก็อยู่หั่นแหละอยู่ปนกันอยู่หั่นแหละ
เออ
<laughs>
โอ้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 
น้องก็เห็นอยู่พุ่น ไปเทื่อหนึ่งน้องบ่ไปเหือ
บ่ไปเที่ยว
อืม อันไปแล้วก็ออกไปบนๆขุดอ้นไปเลย อันนี้นี่บ่ไปแหละไอ้พ่อบุญนำน่ะบ่ฮู้ไปแหละลูกอยู่นี่แล้วก็เฮ็ดฟันเฮ็ดหญ้านี้
ซอก บ่ให้ไป
อืม
เอ๊ะได้ขุดมันกินบ่ช่วงนี้เดี๋ยวนี้
เออ น้องก็ส่ำนี้ก็บ่ได้ขุดหยังแหละไปป่าก็ก้นมันแด่
คนมันกิน
อืมกิน ไปหาหมอบ้านก็ไปหาบ้านนั้น
อืม
โอ
บ่กิน้มันแล้ว
เออกินมันแล้วอืม
อ่าฝนไก่สิตกพี่น้อง
อืม
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยว
ส่วนมาต้นนี่ก็ของบ่าวคำน้อยบ่
อืม
นี่เด้ ส่วนมาต้นนี่
อันนี้ อันนี้ของเขา
ของเขา
เออของเขา
อืม
เอาเชือกก่อน
เอาโทรศัพท์นำพอ
เชือก ตก
หึ
เอา
เออหน่วยใหญ่ อายุน้ำลุกน้ำลุก ฝนไก่สิตกพี่น้อง
ตกเอานอนเทิงนี้สบาย
สบาย
แน่
ฝนบ่บ่บ่หัวเลยเนาะ
เออบอกว่า
โอ้
ขนาดนี้ลูกน้องจากได้เช่นนั้น
ฮะ
เช่นนั้นโอ้
อยากได้ชนิ
เออ
ลูกน่ะ เออ
<laughs>
<laughs> เออโทรศัพท์บ่
เออลูกจากได้โทรศัพท์หัน
เอ่อโทรศัพท์แบบนั้น
เออแบบนั้น
เออชาวลีก็ว่าอยากได้เด้โทรศัพท์นะเนาะ
อืม
เอาเอาให้พ่อซื้อให้
เออเบอร์ อืมพอบุญนำสาเหอะ
พ่อผู้นำซื้อให้ อ่าจะได้ลาบ่าวคำน้อยแล้วเด้อ กลับก่อนเด้อ
เออ
มาลาบ่าวคำน้อย อ่าคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ อ่าบ่าวลาบ่าวคำน้อยกลับบ้านก่อน อ่าคลิปนี้ จะได้กลับก่อนเนาะอ่า สำหรับนี้คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี